แล้วยังเป็นการใช้ข้อความในการประชาสัมพันธ์ และก็ส่งเสียงให้กับผู้ที่รับสื่ออยู่ทางบ้านได้รับทราบประเด็นของความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง คุณผู้ชม ก็เป็นการเนี่ยครับ ใช้ธงสีรุ้งเช่นเดียวกัน แต่มาถือกันเป็นแถวยาวนะครับตอนนี้
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพร่พล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ มันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาร่วมกิจกรรม
ก็โอเคค่ะ สนุกดีค่ะ เป็นม็อบที่ตั้งใจมาค่ะ
ความหลากหลายทางเพศด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้แต่งกายในธีมอะไรครับวันนี้
อะไรนะคะ
แต่งกายมาในธีมอะไรครับวันนี้
จริงๆกะจะไม่ให้ใครจำได้นะ แต่ที่ผ่านมาจำได้หมดทุกคนเลย
วันนี้เดี๋ยวก็จะเคลื่อนขบวนแล้วอีกนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะมีปราศรัยค่ะ
วันนี้ปราศรัยด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวแทนจากเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้อยู่กลางขบวน ก็มาร่วมกิจกรรมกับทางกลุ่มเสรีไทยพัฒน์ด้วยเช่นเดียวกันในวันนี้นะครับ
เธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพร่พล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมด
มวลชนถอยมาอีกนะครับถอยลงไปอีกนะครับด้านหลังไม่พอนะครับมวลชนถอยมาอีกครับถอยมาอีกเรื่อยๆนะครับ มวลชนถอยมาอีกนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ธงผืนนี้ยาวพอสมควรนะครับ ก็เรียกได้ว่าเริ่มตั้งแถวตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆไล่ธงผืนนี้มาบริเวณด้านหลังนะครับ ก็มีการประกาศให้มวลชนค่อยๆถอยมานะครับ เนื่องจากธงมีความยาวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นการกระจายกันในการถือธงในวันนี้นะครับ
ข้างหลังเหลือเยอะเลยนะครับช่วยกันนะครับช่วยกัน
กล้องของ ทีมข่าว Voice TV ด้วยนะครับ มีความยาวเกือบ 300 เมตรด้วยกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชม ความยาวของธงนี้ก็ 300 เมตรนะครับ แล้วก็ต่อด้วยจำนวนของ คนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับ ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ขบวนนั้นได้เคลื่อนออกจาก สามย่านนะครับแล้วเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปยังสีลมนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อ ขบวนนั้นผ่านที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลจุฬานั้นก็จะลดการใช้เสียงนะครับแต่ ผ่านบริเวณสะพานกาชาดไทยก็จะมีการตะโกนว่าขอให้มีการรับบริจาคเลือดของกระเทยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
หายเพียงเพราะวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน สถาบันต้องให้พูดถึงได้ถ้าดีจริงต้องพูดถึงได้ถ้ากลัวการวิพากษ์วิจารณ์แสดงว่ามันไม่ดีจริง
คุณวันเฉลิมเป็นอีกหนึ่งนักกิจกรรมที่เคยพูดไว้อย่างชัดเจนว่าความเป็นธรรมทางเพศเป็นเรื่องที่ต้องขับเคลื่อนในระบอบประชาธิปไตย
และก็ไม่ได้มีแค่คุณวันเฉลิมยังมีอีกหลายคนยังมีอีกหลายชีวิตที่ถูกกฎหมายหมาหมาอย่างเงี้ยมันทำให้เขาตายหรือสาบสูญเราทุกคนต้องเอาเสียงของเราออกมาเราทุกคนต้องปฏิรูปกฎหมายนี้
ดิฉันขอส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับพี่กระเทยคนหนึ่งที่อยู่ที่ฝรั่งเศสที่ถูกกฎหมาย112ขอเสียงให้อ้ำเนโกะหน่อย
ขอโทษพี่อ้ำเนโกะด้วยที่เคยด่าพี่มาก่อนพี่ทำให้พวกหนูตาสว่าง
และพี่อ้ำเนโกะได้โพสต์เมื่อวานไว้ชัดเจนว่าไม่ว่าจะเป็นระบอบเผด็จการที่กดขี่หรือปิตาธิปไตยก็ต้องลบล้างมันให้หมด
ไม่มีใครใหญ่กว่ากัน เราทุกคนเท่าเทียมกัน
ข้างหลังได้ยินหรือยังคะ ตอนนี้ดิฉันคอนเทนต์ของดิฉันเสียงคุกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดิฉันอยากคงสภาพการไม่มีหมายจับไม่มีหมายเรียกอย่างนี้อยู่ไปเรื่อยๆนะคะ ข้างหลังได้ยินหรือยังคะ
ตำรวจบังคับใช้กฎหมายนะคะ ดิฉันพร้อมที่จะใช้กฎหมายเดียว นั่นก็คือกฎหมายสมรสเท่าเทียม
อีกกฎหมายที่ดิฉันจะใช้ ถ้าคุณละเมิดสิทธิของประชาชน คือ 157 ประพฤติหน้าที่โดยมิชอบ
ข้อแรกตั้งแต่ประชุมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมข้อแรกที่จะทำได้ก็คือหยุดคุกคาม
ตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือ แจวเรือฉันไม่บอกกราบ
แจวเรือฉันไม่หมอบกราบ
JP เสรีภาพ JP เสรีภา
ขอแรงๆขอแรงๆ
JP เสรีภาพ
ขอแรงๆขอแรงๆ
ลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจำตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวจำตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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  ปรบมือให้ JP เสรีภาพหน่อย
แจวเรือแป๊บเดียวมันก็เหนื่อย
แจวเรือแป๊บเดียวมันก็เหนื่อย ตอนนี้เมื่อยขอพักแจว ลำดับต่อไปเราจะไปพบกับคอนเทนต์แน่นๆ จุกๆ ปังๆ ดังนั้นเรื่องที่เขาจะมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของพนักงานบริการทางเพศ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณต้นศิริศักดิ์ชัยเท
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นนะคะ เป็นกะหรี่ค่ะ กระเทยกะหรี่เป็นได้ไม่ต้องรอใช่ไหมคะ กะหรี่หรือพนักงานในประเทศไทยของเรามีประมาณ300,000 กว่าคน เชื่อไหมคะ แต่ภาครัฐกลับไปลงพื้นที่แล้วบอกว่า ไม่พบการค้าประเวณี มันเป็นไปได้ยังไงคะ ก็เพราะอะไรคะ เพราะว่าประเทศไทยของเรามีพรบป้องกันและการปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. 2539 ที่ทำให้อาชีพของพวกเราเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายค่ะ ทั้งที่พวกเรานะคะ สร้างรายได้สร้างภาษีให้กับประเทศนี้ ปีละหลายพันล้านค่ะ ดิฉันเชื่อว่า รายได้ของภาครัฐ เป็นเงินเดือนของทหาร เป็นเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีค่ะ แต่พวกท่านเหล่านี้กลับจับพวกเราเข้าคุกในข้อหาผิดอาญาค่ะ พวกท่านเหล่านี้ทำกับผู้มีพระคุณอย่างนี้ได้ยังไงคะ พวกเราใช้ร่างกายหาเงิน เพื่อให้ประเทศไทยนี้มีเงินมีกินและพัฒนาประเทศ แต่สิทธิของพวกเรากลับไม่ได้กลับมาเลยแม้แต่บาทเดียว พวกเราหาว่าเป็นบุคคลที่ขายศักดิ์ศรี เป็นคนขายชาติ เป็นคนขายตัว เป็นคนทำลายศีลธรรม เป็นคนทำลายสถาบันครอบครัว และเป็นคนทำลายประเทศ ใช่ไหมคะ ฉันจะบอกให้นะคะ ถ้าไม่มีกะหรี่ประเทศไทยไม่เจริญหรอกค่ะ แค่ถนนสีลมเนี่ยสร้างรายได้ไปเท่าไหร่แล้ว ฉะนั้นต้องยกเลิก อย่ามองว่าเราเป็นคนขายตัว แต่เราขายบริการค่ะ ถ้าเราขายตัวหมายถึงว่ามีเงินเอามาให้ มีคนเอาเงินมาให้ดิฉัน 2,000 แล้วเลียหัวนมดิฉัน แล้วฉันต้องตัดหัวนมให้เขาไหมคะ ดิฉันไม่ต้องตัดหัวนมให้เขาค่ะ เพราะเราไม่ใช่ขาเป็ดขาไก่นะคะ แต่เราขายบริการ การขายบริการคือเรานวดให้ เราเต้นให้ดู เราชงเหล้าให้กิน เราเป็นที่ปรึกษาที่ดี ถูกไหมคะ พวกเราทำงานวันละ 9 ชั่วโมง เหมือนอาชีพอื่นทั่วไป คุณอย่าคิดว่าการขายบริการไปถึงร้าน แล้วเราจะถางขาให้คนมาเอา เราไปถึงร้านนะคะ เราต้องซ้อมเต้น ล้างถ้วย เก็บโต๊ะต่างๆ เพียงแค่ 5 นาทีหรือ 10 นาทีเท่านั้น ที่เรามีเพศสัมพันธ์ ทุกคนก็มีเพศสัมพันธ์ 5 นาทีหรือ 15 นาทีใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แต่ทำไมต้องเอาเวลาการมีเพศสัมพันธ์เพียงแค่ 15 นาทีของเรา มาเป็นข้ออ้างว่าพวกเธอผิดกฎหมาย ใครในนี้ไม่เคยเอา กันบ้างคะ ใครในนี้ไม่เคยเอากันบ้างคะ ไม่มีใครกล้ายกเลยนะคะ ไม่กล้ายกไม่เป็นไร ทุกคนเคยมีอาการเอากัน แต่มันผิดตรงที่ว่าพวกเราเอากันปุ๊บผิดกฎหมายทันที มันยุติธรรมไหมคะ มันไม่ยุติธรรม ฉะนั้นฉันจะบอกอีกที พวกเราไม่ได้ขายตัวแต่เราขายบริการนะคะ ข้อกังวลของสังคมมีหลายข้อ ฉันจะเล่าให้ฟังหนึ่ง ถ้าฉันบอกว่าฉันขอยกเลิกพรบป้องกันการค้าประเวณีแล้วจะทำยังไง แล้วเด็กล่ะ คุณจะป้องกันอาชีพเด็กนี้ไม่ให้เข้าอาชีพนี้อย่างไร ดิฉันบอกไว้ก่อน ดิฉันไม่เคยสนับสนุนให้ผู้เยาว์เข้าสู่อาชีพนี้ และดิฉันไม่เคยเห็นด้วยกับการที่มีการถูกบังคับหรือการค้ามนุษย์ แต่เรากำลังพูดถึงคนที่ สมัครใจยินดีที่จะทำอาชีพนี้ เพราะอาชีพนี้สามารถเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัวของเขาได้ ใช่ไหมคะ และที่สำคัญถ้ามีคนถามว่าเด็กเนี่ยจะป้องกันยังไง เราบอกไว้เลยค่ะ เรามีพรบป้องกันเด็ก เรามีพรบฐานบริการ เรามีพรบค้ามนุษย์ เรามีพรบกฎหมายอาญามากมายที่สามารถคุ้มครองเด็ก ฉะนั้นพรบป้องกันและการปราบปรามค้าประเวณีไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อย่าอาจหาญบอกว่าฉันจะไม่ยอมเป็นแม่ สังคมปิตาธิปไตยมันกดหัวเราให้จำนนต่อความเป็นหญิง เมื่อเรามีมดลูก เราต้องเก็บมดลูกเราไว้เป็นอู่ผลิตเด็กให้สังคมนี้ จิ๋มของเรามีค่าแค่นี้ ไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อความสุขของเรา ดังนั้นเมื่อเราอาจหาญใช้จิ๋มเพื่อความสุข มันจะรอลงทัณฑ์ ไม่เจ็บจากการทำแท้ง เธอก็ต้องเป็นแม่เท่านั้น เมื่อเราอาจหาญหา sex toy มาใช้เพื่อความสุขของจิ๋ม ไม่ว่าจะดิลโดหรือไข่สั่น เราจะถูกด่าทอ เราจะถูกหาว่าหมกมุ่น แล้วบางครั้งเราก็ถูกพนักงานบริษัทขนส่ง เปิดกล่องแล้วถ่ายรูปมาประจาน ทำไมวะ เป็นผู้หญิงแล้วมันเสร็จไม่ได้เหรอ ออกซัมเป็นสิทธิมนุษยชนขอหนึ่งที่ ออกซัมเป็นสิทธิมนุษยชน แล้วมันทำไมถ้าเราจะมีเซ็กแล้วมันบังเอิญพลาดไปถุงแตกรั่วหรือบางครั้งท้องเพราะยาคุมแจกฟรีหมดอายุ มันถูกเหรอที่มาด่าผู้หญิงท้องไม่พร้อมว่ารู้จักถุงยางไหมทั้งที่คนรู้ใช้อ่ะไม่ใช่กู ทั้งหมดคือการลงโทษผู้หญิงภายใต้ระบอบปิตาธิปไตย คือการผลักผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมให้ไปทำแท้งไม่ปลอดภัยเพราะพวกเราหวาดกลัวเหลือเกินที่จะเรียกหาบริการจากหมอเรากลัวใครจะรู้แล้วมาชี้หน้าด่าเราประณามเราเราจึงต้องไปหายาเถื่อนใช้เอง ถ้าเราโชคดีเราแค่เสียเงินฟรีหรือเราอาจจะแท้งเงียบๆเราร้องไห้โบยตีนเพียงลำพัง แต่ถ้าเราโชคร้ายตกเลือดตาย เราจะถูกเผาทิ้งไปพร้อมกับคำก่นด่าจากหน้าหนังสือพิมพ์ว่าแม่ใจยับรีดลูกตายสมควรตาย ปิตาธิปไตยฆ่าผู้หญิงอยู่ทุกวัน ในวันนี้ที่กฎหมายเดินไปข้างหน้าแต่น่าเสียดายกฎหมายยังเอาผิดผู้หญิง กฎหมายใหม่ที่กฤษฎีการ่างออกมาแล้วนะคะกำลังจะบังคับใช้บอกว่าการทำแท้งในอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์มีความผิดถามจริงๆนะคะโรงเรียนเคยสอนเราไหมว่านับอายุครรภ์ยังไงไม่เคยมีใครสอนเราแล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงว่ากูยังทำแท้งได้อยู่ไหม เวลาเราท้องเราไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลเขาก็จะให้เราฝากครรภ์เขาก็จะให้โฟลิกเรากลับบ้านไปกินเขาก็จะบอกว่าคุณแม่คะดูแลสุขภาพนะคะมึงถามกูไหมว่ากูต้องการอะไร ไม่เคย กฎหมายนี้กดขี่ผู้หญิงเหมือนเดิมข่มขู่ผู้หญิงเหมือนเดิมเป็นความพยายามหวังดีประสงค์ร้ายเช่นเดิมคนที่ร่างกฎหมายนี้เขาถามทุกคนนะคะเขาถามหมอเขาถามนักกฎหมายเขาถามตำรวจเขาลืมถามไปคนหนึ่งเขาลืมถามประชาชน เลิกโกหกเราว่าทำแท้งอันตราย WHO ยืนยันว่าทำได้ปลอดภัย มันเป็นเรื่องจริง อินเดียกัมพูชาเนปาลหรือมากแม้กระทั่งฝรั่งเศสที่จ่ายยาทำแท้งมาแล้ว 20 ปีไม่เคยมีผู้หญิงสักคนเดียวที่ตาย เลิกโกหกเราว่าทำแท้งเท่ากับตายเลิกเอากฎหมายมาข่มขู่ไม่ให้เราไปหาหมอประชาสัมพันธ์บริการที่มีอยู่แล้วให้คนรู้ทั่วถึงกันสอนในวิชาเพศศึกษาให้เด็กผู้หญิงได้รู้ทางเลือกของตัวเองให้รู้ว่าทำแท้งปลอดภัยมันมีอยู่จริง มีอยู่ในคลินิกแถวแถวเนี้ยมีอยู่จริงๆ เลิกโกหกเรา นี่เป็นคำเรียกร้องของตุ๊กตาค่ะ และขอให้เป็นคำเรียกร้องของเราทุกคน สุดท้ายนี้ มันมีวลีที่เราควรจะต้องใช้ใช่ไหม เก่งมากกล้ามากขอบใจนะ นี่ก็อยากจะบอกว่า เก่งมาก สอนเก่งมากเลย ให้กูรักนวลสงวนตัว กล้ามาก กล้าเหลือเกินที่มัวแต่เอาผิดผู้หญิงอยู่นั่นแหละ และขอบใจ ขอบใจที่ฆ่าเราตายด้วยศีลธรรมของพวกคุณ